สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แรงสุดขั้ว แขก คำผกาด่าแหลก อีพวกลูกชุบ การบอยคอตและแบนคนเหล่านี้ยังน้อยไป ลักขณา ปัณวิชัย หรือแขก นักเขียนเจ้าของนามปากกา คำผกา ผู้ดำเนินรายการ และนักวิจารณ์สังคมชื่อดัง เขียนบทความเรื่อง ความเบาหวิวเหลือทนของสลิ่ม มีเนื้อหาดังนี้ ช่วงนี้มีคำศัพท์ที่น่าสนใจสองคำ คือ call out และ cancel culture การ call out คือการออกมาประณามการกระทำที่ไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นในสังคม ส่วน cancel culture คือการแบนหรือบอยคอตคนดังที่สนับสนุนการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ในสังคมที่หลักการประชาธิปไตยเข้มแข็ง การ call out และการ cancel culture มักถูกใช้ในประเด็นความเสมอทางเพศ การเหยียดสีผิว สิ่งแวดล้อม การค้ามนุษย์ เช่น ถ้ามีดาราระดับ A-list สักคนหนึ่งไปสนับสนุน หรือบริโภคสินค้า ยี่ห้อที่กำลังมีคดีความเรื่องการใช้แรงงานทาส ดารานักแสดงคนนั้นอาจจะเจอ cancel culture หรือถูกบอยคอตหรือลองจินตนาการว่าถ้าดาราฮอลลีวูดระดับ A-list ออกมาสนับสนุนการทำรัฐประหารในเมียนมา ดาราคนนั้นต้องเจอ cancel culture จนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอย่างแน่นอน ทั้ง call out และ cancel culture เป็นการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมที่ทรงพลังในโลกโซเชียลมีเดีย และในหลายกรณีก็เป็นที่ถกเถียงหรือมีประเด็นว่ามันลามปามไปสู่การบูลลี่อย่างเลยเถิดในโลกออนไลน์หรือไม่พูดภาษาชาวบ้านก็คือมันเป็นการประณามหรือเรียกร้องความรับผิดชอบจากตัวบุคคลจนเกินเบอร์เกินกว่าเหตุจนไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขาหรือไม่ เช่น กลุ่มนักพิทักษ์สิทธิสัตว์ที่ไปรุมประณามดารา นักแสดง คนดังที่สวมเสื้อผ้าทำจากขนสัตว์จนเกินกว่าเหตุ และท้ายที่สุดมันนำไปสู่อีกวัฒนธรรมหนึ่งที่เราไม่ต้องการคือ self censor หรือการเซ็นเซอร์ตัวเองที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เช่น ถ้าฉันเป็นคนดัง ฉันรู้ว่าการใส่เสื้อขนสุนัขจิ้งจอกจะทำให้ฉันโดนแบนโดยประณามจากกระแสสังคม ทางออกของฉันคือไม่ใส่เสื้อขนสุนัขจิ้งจอกออกสื่อ หรือเลือกใส่บางวาระ โอกาสที่ไม่มีใครเห็น หรือแม้กระทั่งทำเป็นร่วมรณรงค์ไม่ใช้เสื้อผ้าขนสัตว์ แต่แอบมีเสื้อผ้าเหล่านี้อยู่เต็มตู้ที่บ้าน และทำมาเป็นร่วมแคมเปญเพื่อเรียกคะแนนนิยม หรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดี สำหรับสังคมไทย ฉันคิดว่าทั้ง call out และ cancel culture มีประเด็นและบริบทต่างจากประเทศอื่นๆ ที่หลักการประชาธิปไตยลงหลักปักฐาน ตั้งมั่นไม่คลอนแคลน เป็นนอม เป็นบรรทัดฐานที่ไม่ต้องมาเถียงกันว่าจะเอาหรือไม่เอา จะเป็นหรือไม่เป็นประชาธิปไตย หรือตกลงไอ้ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันใช่หรือไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเพิ่งจะเริ่มเมื่อไม่นานมานี้ที่มีกระแสกดดันให้ดารา นักร้องคนดังออกมาส่งเสียงเพื่อความถูกต้องในสังคม เช่น ประณามรัฐบาลที่ต่อยอดอำนาจมาจากการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือบอยคอตดาราที่สนับสนุนเผด็จการ เมื่อกระแสนี้เริ่มเข้มข้น เช่น มีการไปขุดว่าดาราคนไหนไปเป่านกหวีด ดาราคนไหนเคยไปขอถ่ายรูปออเซาะกับผู้นำเผด็จการน่าระรื่น หรือมีกระแสไปกดดันคนดัง หรือผู้มีอิทธิพลในวงการต่างๆว่า เฮ้ย ใจคอจะไม่พูดเรื่องการเมืองเลยเหรอ หรือ เฮ้ย สถานการณ์มันเลวร้ายขนาดนี้ ยังลอยหน้าลอยตาโฆษณาสินค้า เล่นละคร ทำงานสื่อไปเหมือนบ้านเมืองไม่มีปัญหา อะไรคนมันจะอยู่เป็นขนาดนั้น พอมีกระแสกดดันเช่นนี้หนักขึ้น ก็เริ่มมีคำถาม โดยเฉพาะคำถามจากคนฝั่งประชาธิปไตยด้วยกัน ว่าการกระทำแบบนี้คือเผด็จการทางความคิดหรือไม่ ทำไมเราต้องไปบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนเราด้วย ถ้าหลักการหรือความเชื่อของเรามันดี เราใช้เหตุผลไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคนเขาก็มาฟังเราเอง จะไปบีบบังคับให้คนเปลี่ยนใจวันนี้พรุ่งนี้ได้อย่างไร ทำไมถึงเอาแต่ใจจังสนับสนุนประชาธิปไตย แต่ทำไมใช้วิธีเหมือนเผด็จการ อ่านแล้วก็งงว่า เอ้า การด่าหรือการบอยคอตคนสนับสนุนเผด็จการนี่ ถือว่าเป็นเผด็จการทางความคิดไปอีก โง่แล้วอวดฉลาดให้มันได้จังซี่ สมควรแล้วที่มีชีวิตอยู่ในเผด็จการเอาขี้ยีหัวเล่นตลอดไปฉันจะเริ่มต้นอย่างนี้ว่าแนวคิดประชาธิปไตยในสังคมไทยนั้นมีสถานะที่กำกวมมาตลอดประวัติศาสตร์ของมัน นั่นคือสังคมไทยมี relationship กับหลักการประชาธิปไตยแบบที่เป็นประชาธิปไตยแบบทิพย์ๆมาโดยตลอด นั่นคือในขณะที่เราก็รู้โลกก็รู้ว่าตามหลักสากลนั้นมีแต่ความเป็นประชาธิปไตยเท่านั้นที่จะถูกนับว่าเป็นอารยะสังคมไทยนั้นด้านหนึ่งก็อยากให้ฝรั่งหรือตะวันตกนับญาติกับเราในฐานะที่เป็นอารยชนเหมือนกัน ไม่อยากถูกดูถูกว่าเป็นพวกบ้านป่าเมืองเถื่อนยังปกครองกันด้วยระบบรัฐชนเผ่า ดังนั้นขาข้างหนึ่งก็ไปยืนในจุดที่บอกว่า เออเออ ประชาธิปไตยมันดีแหละ เรายอมรับและเราก็พยายามจะเป็น แต่ขาอีกข้างหนึ่งก็รู้ว่าถ้ายอมเป็นประชาธิปไตยจริงๆชนชั้นนำของรัฐชนเผ่าโบราณของเราจะสูญเสียทั้งอำนาจความชอบธรรมความมั่งคั่งอำนาจนำทางวัฒนธรรมเช่นบุญที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติที่แล้วคือเหตุผลว่าทำไมชาตินี้ฉันต้องเกิดเป็นนายของเธอหรือทำให้ฉันร่ำรวยมั่งคั่งกว่าคนอื่นอย่างช่วยไม่ได้ สังคมไทยจึงอยู่กับประชาธิปไตยแบบใส่สูทผูกเนคไทเอาไว้บอกฝรั่งว่าฉันเป็นอารยะแล้วแต่ซ่อนผ้าขาวม้าพระเครื่องตะกรุดยันต่างๆไว้ข้างในอีกทีการปลูกฝังอุดมการณ์ทางการเมืองไทยจึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยวาทกรรมว่าเผด็จการโดยธรรมย่อมดีกว่าประชาธิปไตยหรือประชาธิปไตยมีจุดอ่อนคือถ้าคนชั่วมีอำนาจจะเกิดทรราชในระบบรัฐสภาหรือเผด็จการรัฐสภาไม่ต่างจากให้โจรห้าร้อยได้มีอำนาจรัฐเพียงเพราะมีเสียงข้างมากทั้งหมดเพื่อกล่อมเกลาให้คนไทยเชื่อว่าประชาธิปไตยมันดีแหละแต่มันไม่เหมาะกับคนไทยและสังคมไทยเหตุที่ไม่เหมาะเพราะคนไทยยังไม่พร้อมคนไทยยังโง่อยู่อุดมการณ์เช่นนี้ถูกปลูกฝังไว้ในสมองจิตสำนึกความคิดของคนไทยมาตลอดระยะเวลาที่อุดมการณ์ประชาธิปไตยถูกนำเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเข้มข้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชั้นกลางไทยที่ได้รับการศึกษาค่อนข้างดีก็จะถูก accommodate เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชนชั้นนำซึ่งฉันจะเรียกว่าเป็นกลุ่มชนชั้นนำปลายแถวได้รับเศษผลประโยชน์เป็นครูบาอาจารย์ศาสตราจารย์เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้มีไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่รสนิยมที่จำลองแบบมาจากชนชั้นนำมีกลิ่นอายของอารยชนแบบสังคมตะวันตกเบาๆเป็นวิถีขี้ข้าปลายแถวเช่นถ้าหัวแถวกิน ล็อบสเตอร์ คนเหล่านี้ก็กินกุ้งกุลาดำเลี้ยงในฟาร์มแต่เมื่อเทียบกับวิถีชีวิตคนไทยส่วนใหญ่ที่ได้กินแค่กุ้งฝอยคนเหล่านี้ก็ลำพองว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาแหรกคนชั้นสูง ดังนั้นสิ่งที่เป็น mainstream ในกระแสธารทางปัญญาของสังคมไทยมันจึงเป็นการยอมรับประชาธิปไตยแบบปากว่าตาขยิบนั่นคือปากว่าประชาธิปไตยแต่จิตใจฝักใฝ่สังคมที่คนไม่เท่ากันและใช้ข้ออ้างว่าคนไทยส่วนใหญ่โง่โลภและขี้เกียจขาดวินัยและนักการเมืองมีสันดานเลวขี้โกงเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะเห็นว่าขบวนการเคลื่อนไหวต่อสู้ทางการเมืองของไทยทั้ง สิบสี่ ตุลา หก ตุลา และพฤษภาสามห้า เหมือนจะเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่เอาเข้าจริงๆเป็นเรื่องของการกำจัดคนชั่วและการโกงกินในทัศนะของชนชั้นกลางเวลานั้นมากกว่าจะอินกับหลักการประชาธิปไตยในความหมายหนึ่ง ชาติเท่ากับประชาชน สอง ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจทางการเมือง เพราะถ้าอินกับหลักประชาธิปไตยจริงๆ สังคมไทยจะยกย่องคนที่ขึ้นมาเป็นนายกแบบอานันท์ปันยารชุน หรือเปรมติณสูลานนท์ได้อย่างไร ขบวนการภาคประชาสังคมที่ทรงพลังที่สุดขบวนการหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยร่วมสมัย คือขบวนการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และฉันท้าเลยว่าปัญญาชนไทยร่วมสมัยของไทย คนไหนไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนี้ และไม่สังคายนากับบ้านพระอาทิตย์ของสนธิลิ้มทองกุลบ้างการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการเกิดขึ้นของนปช.และคนเสื้อแดงคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ สำหรับฉันนี่คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการปลดปล่อยตัวเองจากระบบการเมืองเก่าเพื่อความเป็นเอกราชและอธิปไตยของประชาชนที่แท้จริง แต่ย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ วันนั้นกระแสสังคม ปัญญาชน ดารา นักแสดง นักเขียน ศิลปิน บุคคลผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดในทุกวงการในประเทศไทย ทุกคนอยู่ฝั่งเสื้อเหลือง พูดง่ายๆคือทุกคนเป็นฝ่าย แอนตี้เดโมคราซี ทั้งหมด มีคนแหกคอกมาสนับสนุนประชาธิปไตย ประกาศตัวเองเป็นเสื้อแดงแบบนับนิ้วมือได้ และเมื่อประกาศแล้วก็โดนทั้งล่าแม่มด บอยคอต ปลดออกจากงาน เลิกจ้าง กลายเป็นจันทานของสังคม กลายเป็นตัวประหลาด เพี้ยน เพื่อนเลิกคบ และพูดอย่างปราศจากอคติเราทุกคนต้องรู้แล้วว่าการรัฐประหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาได้ก่อกรรมทำเข็ญอะไรกับสังคมไทยไว้บ้าง การรัฐประหารคืออาชญากรรม ลองเรียงรายชื่อของคนที่ถูกฆ่าตาย ถูกกระสุน ถูกสไนเปอร์ ถูกอุ้มหาย ถูกใส่ร้าย ขังคุกฟรี บ้านแตกสาแหรกขาด สูญเสียอิสรภาพ ลี้ภัยนี่ยังไม่นับความเสียหายทางเศรษฐกิจ โอกาสทางเศรษฐกิจ อนาคตของเด็กหลายสิบล้านคน ที่โอกาสในชีวิตของพวกเขาถูกช่วงชิงไปจากการหายไปของประชาธิปไตย อนาคตของคนหลายคนที่ถูกปล้นไป เพียงเพราะต้องมีชีวิตภายใต้การบริหารของรัฐบาลที่ไม่มี accountability ต่อประชาชน สำหรับฉัน การทักเรียกให้คนเหล่านี้ออกมา call out หรือการบอยคอตและแบนคนเหล่านี้ยังน้อยไป พวกเขาควรถูกฟ้องร้องขึ้นศาลโลกที่เฮก ในข้อหามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติเสียด้วยซ้ำ พวกเขามีส่วนร่วมในการก่ออาชญากรรมต่อเพื่อนร่วมชาติ สมควรถูกดำเนินคดี และสมควรถูกเรียกร้องให้มารับผิดชอบต่อความเสียหายเสียด้วยซ้ำ อย่าว่าแต่จะแค่โดนทักหรือแบนการกดดันให้คนจำนนต่อข้อเท็จจริงว่าการสนับสนุนรัฐประหารเป็นความผิดไม่ใช่เผด็จการทางความคิด และสำหรับฉันคนเหล่านี้สมควรมีความผิด พอๆกับคนที่สนับสนุนการใช้แรงงานทาสหรือสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอุยกูร์หรือโรฮิงญานั่นแหละ เพราะมัน violate หลักการสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานตามหลักสากลอย่างพื้นฐานที่สุดการยอมรับความเห็นต่างนั้นเป็นความเห็นต่างของทุกคนที่เห็นร่วมกันว่าเรายึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยก่อนเป็นเบื้องต้น ส่วนการปล่อยให้คนเชียร์รัฐประหารส่งเสียงดังในสังคมไม่ใช่การยอมรับความเห็นต่างแต่เป็นการปล่อยให้อาชญากรและการสนับสนุนอาชญากรรมลอยนวลโดยปราศจากความรับผิดชอบต่างหากถ้าถามฉัน call out กับ cancel culture นั้นยังน้อยไปและไม่ตรงประเด็นเสียด้วยซ้ำ ส่วนอีพวกลูกชุบกับพวกที่พยายามอ้อมแอมคร่ำครวญสังคมสิ้นหวังหดหู่แต่ไม่พูดว่าสาเหตุสำคัญเกิดจากอะไรบลาบลามันก็แค่คนอยู่เป็นฉวยโอกาสและมีความสามารถในการกลายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆก็เท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ